อยู่กันที่ภูกระโจมทองดิ
ทอง เพิ่งจะตั้งแคมป์เสร็จกันนะครับ เฮ้ยทำไมแบตเหลือ
<chuckles>
5% วะ
ได้เหลือ5เองเหรอพี่
ลืมชาร์จแน่เลย ตอนนี้ก็กำลังเก็บ สัมภาระกันอยู่
<chuckles>
เรื่อยๆครับไม่รีบ ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วครับ
เที่ยงคืน31
คือ 30ตอนนี้เที่ยงคืนใช่ไหม
ใช่ ใช่พี่
เปลี่ยนแผนตอนแรกเราจะออก
อุ้ยตี 1แล้วพี่
ตี 1เลย แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็น
ใช่ครับ
ออกตี 3แทนหรือไม่ก็เช้า เพราะว่า กุญแจรถไปอยู่กับคนอื่น แล้วรองเท้าก็อยู่ในรถ หมดไฟตอนนี้ นอนดีกว่า นี่เริ่มเห็นแล้ว
อย่าบอกนะว่าลืม
แวบ
หนังแขกอยู่
แวบ
ตอนนี้5 โลแล้วครับทุกคน
มาวิ่งทุกครั้งนี้ต้องอย่าลืมเติมครับ หิวไม่หิวก็แล้วแต่ต้องกินครับ
<chuckles> <chuckles>
เดี๋ยวมันจะหมด
ตอนนี้เราอยู่ฐานทัพพญาเสือครับ
ครับ
<chuckles>
ชอกก้อแปลว่าอะไรวะชอกก้อ
ชอกอนั่นสิพี่
กกล
แปลว่าอะไร
กองกำลังกองกำลัง
กองกำลัง
ชอกก้อคืออะไรไม่รู้
<chuckles>
กกกกลกองกำลัง เดา ดอกอะไรก็ไม่รู้ ดูดิเต็มเลย สวยนะ
สวยพี่
สีมันไอ้นี่ดีอ่ะมันตัดสีกันดีมากเลย เฮ้ยทำเสื้อสีนี้ก็ดีนะเนี่ย ขาวตัดกับอะไรวะ นี่มันจะเต็ม ฮะสภาพยังดีเดี๋ยวแต่ละคน
แน่ กูทาปากแล้วสภาพเขาต้องดีอยู่แล้ว
ยกเว้นผม
ตอนนี้เราถึงไหนแล้วครับ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไหนวะ กลับใจไม่ได้แหละมาถึงตรงนี้
ประมาณ2
มันไม่ใช่จุดกลับใจละ
โลนิดๆถึง
เนี่ยทางนี้สวยเราต้องไปข้างหน้าให้เขาขึ้นข้างหลัง
โอเค
รีบจ้ำเลยไม่ขึ้นเลยรีบจ้ำเลย
หลังข้างหลัง
น่าจะผิดกันไหม กูไม่อ้วนใช่ไหม
ไม่นะ ไม่น่าถ่ายไอ้ไม่ก็คือไม่น่าถ่ายนะ โอเคครับ
ไม่ขึ้นเหรอ
โอเคครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วครับอีกประมาณ
พันเมตรก็พี่
ไม่ถึงโลเลยครับนิดเดียวนะข้างหน้านู้นนะครับ
โอ้
ตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆคอยเพื่อนก่อน เรามาดู แลนด์มาร์คใหม่ครับเขาทำเป็นไอ้นี่แล้ว
อุ้ย
เป็นแท่นให้เรายืน สวยๆหล่อๆ นี้ น้องนนท์จะอาสาเดินขึ้นไปลองก่อนนะว่ามันแข็งแรงไหม
ได้ครับ
โหสวยนะครับนี่
ถ้าตกก็ช่วยผมด้วย
สวยมากครับ ทิ้งไม้ก่อนครับ <laughs> นี่ จุดชมวิวเนิน900ครับ เพิ่งทำเลย อุ้ยสวย อุ้ย เรามาดูรอบนะครับ ว้าว
อย่างสวยเลยพี่
นี่ครับอีกนิดเดียว
อืม
แต่ตัวเองด้วย วิวเลย อันนู้นเป็นฝั่งพม่าแล้ว
ปกติจะนรกมากเลยพี่
คือเดี๋ยวนี้มันดีเลยมากเลย ตอนนี้เราก็มาถึงข้างบนแล้วนะครับ นี่ อากาศวันนี้เย็น
เย็นมากเลยครับ
ลมเย็นตลอดเลย
อ่า
โอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายข้างบนดีกว่า
โอ้
ไม่ค่อยได้ถ่าย แก๊งนั้นเลยว่ะมันจะบ่นวะ
เนี่ยเราก็ใช้ถ่ายเฉยๆเดี๋ยวพี่
รับอะไรดีครับ
<laughs> เอามาม่าหมูสับครับ
มาม่าเหรอครับ ไข่ต้มก็มีนะครับ
<laughs> อืม
นี่ครับศาลาใหม่ เพิ่งสร้าง
โคตรแหลมอ่ะพี่ตรงเนี้ยใช่เลย
เออใช่แล้วมันไปตัดทีหลัง กูต้องทำยังไง เอาขาพาดคอยด้วยอย่างนี้ ลงสโลว์ลงนะ
ลงไปไหนวะ
ลงสควอตลงสวยๆ
กูอิ่มๆอยู่ด้วย
เข้าที่ยัง
อ่ะ
3 2 1
เอาติดแล้ว ตอนนี้ก็ลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป
เออ
อะไรวะ
ลากไซเหรอพี่
รากไทร แล้วก็อาจจะไป เขาแหลมต่อครับ ทีนี้ก็ค่อยๆไปเพราะว่า มีเพื่อนผู้หญิงมาด้วยแล้วก็
มีรถอีกคันด้วยนะพี่ข้างหลัง
เพื่อนผู้ชาย ที่ว่าไม่ใช่นักวิ่งมาด้วยก็ต้องค่อยๆไปกันนะครับ
อือฮึ
โอเคครับไปเจอกัน ทีเดียวรากไทรเลย
ครับ
สวย
เดี๋ยวข้ามจริงนะ นี่ครับเราก็สอนการกายภาพบำบัดเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าไม่มีแรงก็บีบตรงนี้นะฮะ
เออ
นั่งตรงๆแล้วบีบ จะทำให้ เส้นเอ็นหย่อนลง ทำไมเป็นฝ้าจัดตอนนี้ ฝ้าจัด วิ่งไปยืดไปครับจะทำให้เราวิ่งได้นานขึ้น จุดต่อไปแล้วจ้า อันนี้เฟิร์นนะครับเฟิร์นอะไรก็ไม่รู้ ร่มรื่นอยู่ตรงเนี้ย ช่วยเราไว้ได้เยอะ นี่จะมีริบบิ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องกลัวหลง เฮ้ยจะทำสะพานใหม่แล้วอะ เมื่อกี้หน้าดึงนนท์เข้าไลน์กลุ่มนะ
อะไรนะพี่
โทรศัพท์มีสัญญาณยัง
สัญญาณเน็ต
เจอน้ำตกน้อยๆ นี่กระโดด ต้นนั้นสวยมาก
ชันมากพี่อุ้ยอุ้ยเชี่ย
ชิวๆครับชิวๆ มันเป็นฝ้าแบบนี้ คิวนนท์นะครับ
โอ้
มา ดูลายที่มันเป็นบุ๋มๆอ่ะ ปั๊บดูด้วยเวลาจับไม้และ ถึงแล้ว ทิ้งดิ่งเลยนี่ จอกจอกจอกลงมา จอกจอกจอกลงมาเลย นั่นแหละมันเขากระโจมอ่ะ
โอ้
เยี่ยม ดีกว่าเดิมเยอะ ด้านบนเป็นน้ำตก เป็นยังไงบ้างครับ ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากอะพี่
ดีกว่าคราวแรกนะโอเคอยู่ ครับครับ ปั๊บปั๊บ แวะเติมพลังก่อน เดี๋ยวไปลุยต่อ น้ำตกแล้วนะครับ เห็นปะวะ นี่ เราจะไปต่อแล้ว วันนี้คงไม่แวะเล่น ยุงเยอะไปแล้วใช่วะอันนี้คือแหลมน้อยป่ะน่าจะแหลมน้อยนะ
โอ้
ดูว่าชันไม่ชันดูเทพนนท์นะครับ
โห
ร้องหูหูตลอดทาง นนท์บอกไม่ค่อยชันเท่าไหร่เลย
เออ โอ้
นี่นะครับนนท์จะกำลังจะพิชิตเขาแหลมน้อย แล้วเดี๋ยวก็จะไปตบแหลมใหญ่ต่อนะครับ
โอ้สามลูกเลย
มาดูสเต็ปของเขา
โอ้โห เอ้ย
ยำต๊อกครับยำต๊อก มากี่ทีก็ไม่เจอคนผู้คนเลย ยังไหวอยู่ไหมครับ
ไหวครับ
โอเค ตอนนี้เรายังอยู่ในเส้นแหลมน้อยอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไป บ้านกี้ใช่ป่าวะบ้านกี้ เนี่ยตามริบบิ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ถึง แต่เมื่อไหร่ไม่รู้ตัวมา เรามาดู skill เทพนนท์ครับ นี่ต้องส่งตัวขึ้นมาไปบลื้นขึ้นมา
ผมไม่กล้า
อ้าว โอเคค่อยๆขึ้นมา
อืม
สู้ๆครับ
ครับ
ทางนี้เลยครับทางนี้ครับ
อืม ตรงขึ้นนี่เหรอพี่
ใช่ ไหวบ่ โยนไม้ขึ้นไปอันนึงก่อนแล้วเอาอย่างนั้นก็ได้ เอามือข้างนู้นจับเดี๋ยว จับต้นไม้อ่ะ ลุย แจ๋ว เยี่ยม ไปโยนสักใกล้
แล้วอยู่ไหนกันแล้วเนี่ยพี่
ยังอยู่ในแหลมน้อยแหละแต่ไม่รู้อยู่ถึงตรงไหนแล้วไง
อืม
อุ้ย ต้นอะไรไม่รู้สวย อันนี้น่าจะเป็น เขาแหลมนะครับ ถ้าเดาไม่ผิด คุ้นทางเลย เขาแหลมอยู่นู่น ตอนนี้เราก็หลงแบบเต็มรูปแบบ <laughs> เต็มรูปแบบเลยครับ กูอยู่ไหนวะเนี่ย มีริบบิ้นอยู่ปะวะ ตอนนี้หลงนะครับ <laughs> กำลังหาทางไปต่อ แบบงงๆ โอเค ให้หมานำทาง เพราะกูหลงทาง
น้องน่าจะ
เดิน เอ๊ะยัง ใกล้ถึงทางออกแล้ว อันนี้เป็นประตูเหล็กนะครับ นี่ไงประตูเหล็กอยู่นี่
ตอนแรกพวกแกทำกับฉันเพราะฉันกลัวตั้งเยอะ
ไล่กัดไล่กัดกูไม่มีแล้ว หายแล้ว
<chuckles>
ประตูเหล็กแล้วครับ วัดผาปกอยู่ตรงนู้นนะครับ นี้ก็เราจะออกประตู เหล็กอันนี้
อ่า
เพราะว่าน้องนนท์เจ็บตูดครับ
ใช่
ก็เลยไม่ได้ไปบ้านกี้ต่อ
ใช่ครับ
เดี๋ยวไว้ทริปหน้าเราจะไปบ้านกี้กัน
ครับผม
ตอนนี้เรารู้ทางแบบ
ละเอียดแล้ว
ทะลุปูโปร่งแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเข้าเต็นท์แล้ว
<chuckles> สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวเดินถนนอีกสัก เล็กน้อยก็ถึง โอเค เจอกันไม่ต้องตาม ไปแล้ว
โอเคครับยังโอเคอยู่
ชายผู้ขายวิญญาณให้กับเทลครับ คนนี้
ผมยังอยู่
ตอนนี้เขาโดน ธรรมชาติของเทลลงโทษแล้วครับ
หมดแล้วครับหมดแล้ว โอ้
ตอนนี้เราจะไปจุดกลางเต็นท์กันนะครับ วิวสวยๆ
พี่จิ๋วถ้าผม
วิวเต็นท์เรานะจ๊ะ ที่นี่คือตลาดมอญนะครับ